เจครับรถผมรุ่นนี้รุ่นนี้ท่อไอเสียจักบาทครับคุณเดเวลาคุณเช็คค่าตัวท่อไอเสียกับเจใหญ่ไทยแคทน่ะนะก่อนอื่นต้องบอกนะคะว่ารถบางรุ่นที่ผลิตมาในพศเดียวกันน่ะบาร์โค้ดของท่อไอเสียมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อบาร์โค้ดไม่เหมือนกันค่ะ มันก็จะทำให้ค่าตัวของท่อไอเสียไม่เท่ากันด้วยค่ะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดพวกเราต้องการทราบค่าตัวของท่อไอเสียแบบชัดเจนที่สุดนะให้พวกเราถ่ายรูปท่อไอเสียรถยนต์แบบทั้งตัวนะคะ ถ้ากรณีว่าพวกเรามีปากกาหรือว่าดินสอนะวางทาบแล้วก็ถ่ายรูปด้วย ยิ่งเพิ่มความชัดเจนได้ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปบาร์โค้ดตรงท่อไอเสียนั้นแนบเข้าไปด้วย สรุปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สองภาพนะคะ แล้วก็ส่งไปที่เพจเจ๊ใหญ่ไทยแคทนะ แล้วเพจเจ๊ใหญ่ไทยแคทก็จะเปิดหาข้อมูล แล้วก็หาราคาท่อไอเสียส่งให้ให้กับพวกท่านค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทราบเฉพาะรุ่นรถอย่างเงี้ยเจ๊ใหญ่ไทยแคทก็สามารถเปิดราคาให้แบบกลางๆ ให้แบบคร่าวๆนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ